สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงรู้ทันดาว รู้ทันดวงกับอาจารย์กบค่ะ ในคลิปนี้อาจารย์กบจะมาพูดถึงดาวพฤหัสบดี ที่จะทำการยกย้ายราศีว่าจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับชาวราศีธนูกันบ้างค่ะ โดยในวันที่ 29 มีนาคมของปี 2564 นี้นะคะ ในเวลา 11:48 น.ดาวพฤหัสบดีจากโคจรยกย้ายราศีจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมค่ะ และจะอยู่ไปโดยประมาณ 1 ปีเลยนะคะ โดยจะอยู่ไปจนถึงวันที่ 8 เมษายนของปี 2565 เลยนะคะ และในปี 2564 นี้นะคะ ดาวพฤหัสบดีก็มีช่วงเวลาในการเดินวิกลคติอีกด้วยค่ะ โดยเดินวิกลคติถอยหลังพักองศาข้ามราศีจากราศีกุมกลับสู่ราศีมังกร ในช่วงวันที่ 28 กันยายนถึงวันที่ 8 พฤศจิกายนค่ะ และจะเดินหน้าเป็นปกติกลับเข้าสู่ราศีกุมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในคืนวันที่ 8 พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ 8 เมษายนของปี 2565 ค่ะ โดยคำทำนายดวงของอาจารย์กบนะคะ จะทำนายดวงแบบภาพรวมจากอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีที่ทำการยกย้ายราศีในครั้งนี้ ไปโดยประมาณ 1 ปีค่ะ ดาวพฤหัสบดีนั้นถือเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะคะ เป็นดาวบุญค่ะ มีนิยามในทางโหราศาสตร์ว่า ปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัสค่ะ ดาวพฤหัสบดีนั้นถือเป็นดาวพุทธจริตนะคะ เป็นดาวที่แสดงถึงสภาวะของสติปัญญา การพิจารณาไตร่ตรอง ความสุขุมรอบคอบ การรู้เท่าทันธรรมชาติและอารมณ์ การใฝ่หาความรู้ การมีความฉลาดความรอบรู้สูง รักความยุติธรรม จิตใจดีมีเมตตาค่ะ มีความโอบอ้อมอารีสูง มีคุณธรรมจริยธรรมสูง และมักมองโลกในแง่ดีอีกด้วยค่ะ และเมื่อดาวพฤหัสบดีเดินจรถึงดวงชะตานะคะ มักให้คุณมากกว่าให้โทษค่ะ แสดงออกถึงความสุขความสำเร็จ แสดงออกถึงความโชคดี โชคลาภทรัพย์สินเงินทอง ความอุดมสมบูรณ์ และเมื่อถึงคราวที่จะให้โทษนะคะ ดาวพฤหัสบดีก็จะให้โทษไม่รุนแรงค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้นนะคะ เน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิดค่ะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิดนะคะ ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มกันค่ะว่า ใน1ปีถัดจากนี้ ดาวพฤหัสบดีนั้นจะส่งอิทธิพลเช่นไร กับดวงชะตาของชาวราศีธนูกันบ้างค่ะ ในวันที่ 29 มีนาคมนี้นะคะ ดาวพฤหัสบดีนั้นเดินโคจรยกย้ายราศีเข้าเรือนสหัชชะค่ะ ซึ่งเรือนสหัชชะนะคะ ก็หมายถึงการเดินทางค่ะ หมายถึงการติดต่อประสานงาน สังคม เพื่อนฝูง connection และพี่น้องในท้องเดียวกันค่ะ จึงส่งผลดีในเรื่องของการเดินทาง การติดต่อประสานงาน การสื่อสาร การคบค้าสมาคมกับผู้คน ก็จะสร้างโอกาสและความโชคดีให้กับชาวราศีธนูนะคะ ชาวราศีธนูถือว่าจะมีความสำเร็จในกิจกรรมการงาน การเรียน การเงิน และเรื่องอื่นๆค่ะ พูดง่ายๆก็คือ ความโชคดีของชาวราศีธนูนั้นก็จะมากับสังคมและผู้คนนั่นเองค่ะ ในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเดินจรอยู่ในเรือนสหัชชะนะคะ ซึ่งหมายถึงการพูดคุยพบปะหรือว่าติดต่อประสานงานกับผู้คนนั้น จะนำพามาซึ่งความโชคดีให้กับชาวราศีธนูค่ะ ดังนั้นชาวราศีธนูหากต้องการความสุขความสำเร็จในชีวิตของท่านนะคะ ท่านไม่ควรจะเก็บเนื้อเก็บตัวค่ะ การเข้าสมาคมกับพรรคพวกเพื่อนฝูงเช่น งานเลี้ยงรุ่น หรือว่าอาจจะเป็นงานสังสรรค์ต่างๆ และแม้ท่านจะไม่ได้เจอกันกับพรรคพวกเพื่อนฝูงโดยตรงนะคะ ท่านสามารถคุยกันเป็นกลุ่มผ่านสื่อโซเชียลต่างๆได้ค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าท่านจะได้รับข้อมูลข่าวสารหรือว่าโอกาสอะไรดีๆบางอย่าง ที่เป็นประโยชน์กับกิจกรรมการงานหรือว่าการหาผลประโยชน์และรายได้ของท่านก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ ท่านจะมีโอกาสได้คบค้าสมาคมกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าคนดีที่มีความรู้ หรือว่าอาจจะเป็นนักปราชญ์นักบวช ครูบาอาจารย์ หรือบุคคลที่มีสติปัญญาดีค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นบุคคลที่มีความคิดเฉียบแหลม มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล และเมื่อท่านได้พูดคุยกันแล้วนะคะ อาจจะจุดประกายอะไรบางอย่าง ซึ่งสิ่งนั้นจะนำพาท่านไปสู่โอกาสและความสำเร็จได้นั่นเองค่ะ และบางทีนะคะ ท่านอาจจะไม่ต้องไปพบปะพูดคุยกับบุคคลดังกล่าวนี้โดยตรงก็ได้ค่ะ บางทีท่านอาจจะพบเจอพวกเขาในโลกโซเชียล โดยผ่านสื่อต่างๆ หรือว่าอาจจะเป็นหนังสือที่บุคคลดังกล่าวนี้เขียนขึ้นมา และท่านได้ฟังหรือว่าอ่านในมุมความคิดของพวกเขา จนเกิดเป็นไอเดีย แล้วนำไอเดียนั้นมาประยุกต์ปรับใช้ ก็ถือเป็นโอกาสที่จะสร้างความสุขความสำเร็จให้กับชีวิตของท่านได้เช่นเดียวกันค่ะ อีกทั้งดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งนี้นะคะ ยังได้เกณฑ์ณระอุดมเกณฑ์อีกด้วย ซึ่งเกณฑ์ณระอุดมเกณฑ์นี้นะคะ ท่านอาจารย์มหาบรรเทาจันทสรท่านได้ประพันธ์เป็นบทกลอนเอาไว้ว่า อุดมเกณฑ์ถ้าคิดก็ดุจเดือน ลาภมาเยือนหลากหลายอยู่มากมาย นั่นก็หมายถึงว่าเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีธนูนั้นจะโชคดีมีโชคมีลาภค่ะ ท่านหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองนะคะ จะมีผลประโยชน์และรายได้ที่ดีงามนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องการงานบ้างนะคะ ทางด้านการงานค่ะ ท่านที่ทำงานประจำนะคะ การงานของท่านก็จะเติบโตมีความเจริญก้าวหน้าค่ะ มีโอกาสได้โปรโมท เลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าอาจจะขยับขยายฐานเงินเดือนนะคะสำหรับท่านที่ต้องการเปิดกิจการใหม่ ช่วงเวลานี้ค่ะ ถือเป็นช่วงเวลาดีๆสำหรับการเริ่มต้นนะคะสำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้า ก็ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีค่ะ หลายท่านก็มีโอกาสได้ขยับขยายกิจการ ให้มีผลประโยชน์แล้วก็รายได้ที่เพิ่มมากขึ้นอีกด้วยค่ะ โดยท่านที่ทำงานอันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทาง การวิ่งเต้นติดต่อประสานงาน งานที่ต้องพบปะพูดคุยเจรจากับผู้คน รวมถึงงานธุรกิจออนไลน์ ท่านจะประสบความสำเร็จมากเป็นพิเศษค่ะ และสำหรับท่านที่กำลังมองหางานนะคะ ช่วงเวลาดังกล่าวนี้ละค่ะ ท่านมีโอกาสจะได้งานดีๆค่ะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของเงินเงินทองทองบ้างนะคะ ทางด้านการเงินถือเป็นช่วงที่การเงินของท่านจะเฟื่องฟูค่ะ ท่านหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ ถือเป็นช่วงที่มีโชคมีลาภทางการเงินอย่างง่ายๆค่ะ ท่านมีโอกาสได้เงินยิบย่อยที่เป็นลักษณะของการทำงานที่เป็นจ็อบเล็กจ็อบน้อยแล้วได้เงินบ่อยครั้งขึ้นอีกด้วยล่ะค่ะ สำหรับท่านที่ลงทุนอะไรมาสักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ลงทุนมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว ในช่วงเวลาถัดจากนี้ล่ะค่ะ เงินดังกล่าวก็จะถึงรอบระยะเวลาที่ทำให้ท่านได้รับเงินดังกล่าวนี้ จะทำให้ท่านนั้นมีสภาพคล่องทางด้านการเงินที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ หลายท่านก็จะเริ่มได้ลาภลอยบ่อยครั้งขึ้นนะคะสำหรับท่านที่ชอบเสี่ยงโชค ถือเป็นช่วงเวลาที่มือขึ้นค่ะ อีกทั้งดาวพฤหัสบดีนะคะ เดินจรเป็นสามกับชะตาราศีเกิดของท่านค่ะ ซึ่งในตำแหน่งนี้นะคะ ท่านหลวงวิสารดรุณกรได้ประพันธ์เป็นบทกลอนเอาไว้ว่า พฤหัสบดีเป็นสามถึงบุญเพลง คนยำเกรงให้ลาภา บทกลอนนั้นก็หมายถึงว่า บุญทานการกุศลใดๆก็ตามค่ะ ที่ชาวราศีธนูได้ทำสะสมเอาไว้ ก็ถึงช่วงเวลาที่บุญนั้นจะสนองผลกับท่านแล้วล่ะค่ะ ถือเป็นช่วงบุญนำพาวาสนาส่งเสริมนะคะ ให้ท่านมีความสุขความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาค่ะ อีกทั้งยังถือเป็นช่วงเวลาที่วาสนาบารมีเพิ่มพูนขึ้นมา จนทำให้ผู้คนนั้นยำเกรงในตัวท่านทำให้ช่วงนี้ถ้าจะมีใครมาขอร้องให้ท่านช่วยเหลืออะไรนะคะ เขาก็จะเกรงอกเกรงใจท่าน และมักจะมีของขวัญของฝากหรือว่าของกำนัลหรือจะเป็นทรัพย์สินเงินทองมาตอบแทนให้กับท่านเป็นพิเศษอีกด้วยล่ะค่ะ โดยเฉพาะท่านที่เกิดในปีนักษัตรขานนะคะ ท่านมีดาวพฤหัสบดีตั้งรับอยู่ในเรือนราศีกุมค่ะ เมื่อดาวพฤหัสบดีเดินโคจรมากระทบทับกับดาวพฤหัสบดีเดิม ตามตำราจักรทีปนีกล่าวเอาไว้ว่าพฤหัสบดีจรถึงพฤหัสบดีเดิมนั้นจะมีโชคลาภมากมายค่ะ ทั้งทรัพย์สินเงินทอง ทั้งความรักดีๆ คนโสดจะได้คู่ อีกทั้งยังมีโอกาสได้ลั่นระฆังวิวาอีกด้วยนะคะ สำหรับท่านที่คนรักได้เลิกล้างห่างไกลกันไปแล้ว ก็มีโอกาสที่จะเกิดลมพัดหวนรีเทิร์นกลับมาอีกครั้งค่ะ ตามบทประพันธ์ของครูโหรท่านกล่าวเอาไว้ว่าครุทัพพฤหัส ดุจอัตคติมี กุศราธิบดี จรตามนุชนาง ทะก็เสด็จดุจคิด ทะประสิทธิ์อุตมาง พิว่าเท้าจรร้าง ก็จะได้ธนสาร โดยการทำนายดวงของอาจารย์กบนะคะ ถือเป็นการทำนายดวงโดยภาพรวมค่ะ อาจจะไม่เป๊ะแบบ 100% นะคะ เนื่องจากพื้นดวงกำเนิดของแต่ละบุคคลนั้นก็จะมีดาวตั้งรับที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ อีกทั้งในปีนี้นะคะ หากดาวพฤหัสบดีเดินจรมาเป็นกาลกินีตามหลักมหาทักษาในดวงของท่าน ก็จะทำให้ท่านได้รับองคุณอันเป็นความดีงามจากดาวพฤหัสบดีได้ไม่เต็มที่นักค่ะ และหากท่านต้องการทราบโดยละเอียดว่า ดาวพฤหัสบดีเดินจรมาให้คุณกับดวงชะตามากน้อยเพียงใด ท่านอาจต้องตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมจากโหรส่วนตัวของท่านนะคะ หรือติดต่อตรวจดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบก็ได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงชะตาบ้างนะคะ หลวงปู่ล่าท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า บุญนั้นไม่มีตัวไม่มีตนแต่มีฤทธิ์ค่ะ นั่นหมายถึงบุญที่เราทำนะคะ จะเป็นบุญฤทธิ์คอยอุ้มชูดวงชะตาของเราค่ะ ช่วงไหนที่ดวงเราไม่ดีนะคะ บุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาของเราไม่ให้ตกอับจนเกินไปค่ะ และช่วงไหนที่ดวงของเราดี บุญก็จะเป็นตัวอุ้มชูดวงชะตาของเราให้ดวงเราดียิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองค่ะ การทำบุญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ การให้ทาน การรักษาศีล หรือว่าการเจริญภาวนา ล้วนเป็นสิ่งที่ดีงามทั้งสิ้นค่ะ โดยอาจารย์กบก็จะขอแนะนำเพิ่มเติมในส่วนของการทำบุญเสริมดวงชะตา ในช่วงที่ดาวพฤหัสบดียกย้ายราศีดังนี้ค่ะ ในวันที่ 29 มีนาคมที่ดาวพฤหัสบดียกย้ายราศีนะคะ ท่านควรทำจิตใจให้ผ่องใสค่ะ อย่าหัวร้อนใส่ใครนะคะ และหากสถานที่ใดจัดพิธีสวดเทวดานพเคราะห์ รับดาวพฤหัสบดียกย้ายราศี ก็ให้ท่านเข้าร่วมพิธีดังกล่าวค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวท่านเองนะคะ และหากไม่สะดวกในการเข้าร่วมพิธี ท่านสามารถใช้วิธีทำบุญใส่บาตร หรือว่าถวายสังฆทานค่ะ แล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเทวดาพฤหัสบดีนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลคุ้มครองดวงชะตาของท่านก็ได้เช่นกันค่ะ และสำหรับท่านที่มีดาวพฤหัสบดีเดินจรเป็นกาลกินีตามหลักมหาทักษะในปีนี้นะคะ ท่านสามารถทำบุญแก้เคล็ดดวงดาวได้ค่ะ ทำได้ด้วยการร่วมบุญอุปสมบทพระภิกษุ หรือว่าอุปสมบทตนเอง หรือจะเป็นการบวชชีพราหมณ์ถือศีลแปดก็จะยิ่งเป็นบุญญาฤทธิ์ปกป้องคุ้มครองดวงชะตาได้ค่ะ โดยมีความเชื่อกันว่าสิ่งนี้นะคะจะเป็นตัวช่วยเสริมดวงที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นและหากดวงไม่ดีนะคะก็จะช่วยขจัดปัดเป่าทุกเหตุเพศภัยต่างๆให้มาลายหายสิ้นไปค่ะ อาจารย์กบก็ขออวยพรให้ชาวราศีธนูนั้นโชคดีมีความสุขนะคะ ขอให้ท่านเป็นที่รักของทุกคน ท่านทำงานอะไรก็ขอให้เหนื่อยน้อยๆได้เงินมากๆหยิบจับอะไรให้เป็นเงินเป็นทองค่ะขอให้มีโชคมีลาภทางการเงินกันอย่างง่ายๆเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้อาจารย์กบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆเพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และถ้าต้องการตรวจเช็คดวงชะตาแบบละเอียดกับอาจารย์กบ สามารถติดต่อได้ที่ Line ID 0890034555 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิวแล้วก็แจ้งค่าใช้จ่ายให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลยอาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ